เรามาติดตามดูประเด็นในเรื่องของดินฟ้าอากาศกันนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าพอที่จะมีโอกาสนะครับฝนอาจจะน้อยลงเล็กน้อยในด้านของแสงแดด ก็จะเริ่มมีความยาวนานขึ้นเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรได้พ่นปัจจัย ต่างๆในช่วงนี้ เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบ ถึง สามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้ติดตามฟังในรายการวิทยุของเราคือเปิดความรู้คู่เกษตรกรและก็ผ่านอีกช่องทางหนึ่งที่หลายท่านก็ติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือทางช่องทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ประเด็นคำถามเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นส่วนที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกน้ำท่วมแสงแดดไม่มีภาวะอากาศนั้น ฟ้าปิด และในส่วนของทุเรียน เขา ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อเราก็ทราบครับว่าพลังงานส่วนหนึ่งต้องเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสง ในเมื่อเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้เนี่ย และเขาดำรงชีวิตได้อย่างไร เรื่องนี้ก็คงจะต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยพื้นฐานความรู้ และสิ่งที่เรา พอจะมีความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างจากผู้อื่นนะครับ ก็คือภาษาใบที่เขาเป็นตัวแสดงให้กับพี่นศกรหรือในส่วนของผมเอง ผมก็จะแปลความมาให้กับพี่นศกรได้เข้าใจได้เห็นภาพเป็นคำตอบว่าแล้วทุเรียนในสภาวะทั้ง สามสี่ อย่างเนี่ย เขาดำรงชีวิตได้อย่างไร เรื่องนี้เราก็จะตอบแค่เพียงว่า ในส่วนของหลักการนะครับ ทุเรียนเมื่อผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง คือมีแสงแดดที่มีอัตราความเข้ม มีความยาวนานตามประสิทธิภาพของแสงในแต่ละวันเนี่ย ก็จะไปกระตุ้นหรือเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำ ในระบบสวนก็คือไปกระตุ้นให้รากดูดซับธาตุอาหารและสารอาหารต่างๆ ผ่านเข้าทางท่อน้ำ ขึ้นไปสู่ด้านบน และก็จะผ่านกระบวนการเปลี่ยนจากน้ำธาตุอาหารอากาศให้เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นพลังงาน ตามกระบวนการก็คือเป็นแป้งเป็นน้ำตาลส่วนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของฮอร์โมนเป็นวิตามินเป็นโปรตีนอะไรอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าขบวนการหายใจคายน้ำซึ่งตรงนั้นเราจะยังก้าวไม่ไปถึง แต่เราให้เข้าใจว่านี่คือระบบ ดังนั้นในช่วงวันเนี่ยนะครับ ช่วงวันที่มีอากาศ ไม่เอื้ออำนวย อย่างเช่นมีแสงแดดน้อย กระบวนการสังเคราะห์แสงของเขาก็จะเกิดขึ้นน้อย ในช่วงที่เกิดสภาวะน้ำท่วม น้ำท่วมก็คือระบบรากไม่ทำงาน เมื่อระบบรากไม่ทำงานอันเนื่องมาจากน้ำเต็มพื้นที่ในดิน ต่อให้มีแสงแดด แต่น้ำลงไปในส่วนของ พื้นดิน รากก็ไม่ทำงาน ประเด็นคำถามตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือแสงแดดมันน้อยฟ้าปิด และพลังงานเขาใช้มาจากไหน ตรงนี้เรามีประเด็นหนึ่งครับที่อยากจะให้เห็นภาพว่าพิรัศกรจะสังเกตว่า ในส่วนของทุเรียนนั้น ถ้าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพใบดี มีปริมาณใบมาก มีความหนาแน่น คุณภาพใบก็จะเขียวเข้มดำสดใส ในระหว่างที่ เขาสามารถผลิตพลังงาน เขาก็จะเก็บพลังงานไว้ที่ใบ และในยามที่ไม่มีสภาวะ อากาศ เขาไม่ได้ทำหน้าที่ การดำรงชีวิตของเขาก็จะใช้พลังงานที่มีอยู่ที่เก็บไว้นี่แหละครับไม่ว่าจะเกิดเก็บไว้ที่ขั้นที่ใบเป็นกระบวนการเก็บที่หนึ่งถ้าใบเหลือก็จะเก็บมาตามกิ่ง ก้านสาขาถ้าเหลือลงมาอีกถึงจะมาสู่ลำต้นและก็มาเป็นระบบราก ดังนั้นคำตอบก็คือเขาใช้พลังงานที่มีอยู่ ต้นที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงย่อมมีความสามารถในการนำพลังงานมาใช้เพื่อการดำรงชีวิตเท่านั้น ทีนี้ประเด็นต่อมาเขา จะไม่ได้ใช้มากจะแตกต่างกันนะครับพี่รัศกรต้องเข้าใจว่าในช่วงภาวะของทุเรียนที่มีการเจริญเติบโตมีการแตกใบอ่อนมีการขยายขนาดของใบให้ใหญ่ให้โตให้กว้างให้หนานั้นเป็นส่วนที่เขาใช้พลังงานมาก แต่ถ้าในกรณีที่เกิดสภาวะวิกฤตเช่นนี้ เราจะพบเลยนะครับว่า เขาจะใช้พลังงานอย่างประหยัด เพื่อการอยู่รอดเพื่อการดำรงชีวิตถ้าเปรียบเสมือนกับ กบ เราเรียกกบเราจะได้ยินคำว่ากบจำศีล หรือถ้าเป็นนักพจน์นักบวชของชาวอินเดียเขาก็เรียกว่าเข้าไปสู่การเป็นญาณเป็นสมาธิ คือพยายามที่จะควบคุมการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด ดังนั้นพลังงานที่มีเหลืออยู่ในใบในกิ่งในลำต้นก็จะค่อยๆถูกทยอยใช้ไป นี่คือคำตอบว่า พลังงานเขาเอามาจากไหน แล้วเขาจะอยู่ได้ยาวนานขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปตอบตรงนี้ผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพครับว่า ในส่วนของ ในระยะ ที่ สถานะอากาศไม่เอื้ออำนวยเนี่ย เราจะเห็นใบของไม้ผลของทุเรียนเลยนะครับเริ่มที่จะเข้มดำก็เริ่มเป็นดำด้านดำกร้านแล้วก็เริ่มซีดนั่นคือความหมายว่าเขาเริ่มใช้พลังงานไป อย่างกรณีของการที่เราจะใช้พลังงานให้น้อยที่สุด ถ้าเป็นคนเรา การเข้าสู่สมาธิก็จะเป็นการ ควบคุมและการใช้พลังงานที่น้อยที่สุดเช่นเดียวกัน ทุเรียนเขาก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ ถ้าคุณภาพของใบ คุณภาพของกิ่งและลำต้นมีพลังงานอยู่เขาก็จะเก็บอยู่ได้ยาวนาน ถ้า คุณภาพใบและพลังงานที่เก็บไม่ดีพอ คือบางครั้งเนี่ยเราก็ไปตัดออกซะเยอะเลยก็มีนะครับ เมื่อตัดออกไปซะเยอะก็ไม่มีเก็บ อาการก็จะเริ่มจากใบดำก็เป็นใบกล้าน ใบ ซีด และท้ายสุดก็เริ่มจะหลุดร่วง ในความหมายของการหลุดร่วงเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสองลักษณะเป็นการสื่อให้เห็น ในลักษณะที่หนึ่งก็คือ ใบค่อยๆกล้านแล้วก็ซีด อันนี้เป็นภาวะปกติ แต่ถ้าในกรณีที่มันเกิดเหตุวิกฤต ใบกล้านเหลืองอย่างฉับพลัน กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เขาเรียกว่าเกิดอาการ ช็อก คำว่าช็อกก็คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดจากน้ำท่วมนะครับ เกิดจาก การเป็นโรคที่รุนแรง เกิดจากฟ้าผ่า หรือเกิดจากการเอาสารเคมีไปใส่ ไปทำลายโดยฉับพลัน ดังนั้น ในอาการตรงนี้เนี่ยเราจึงจะ ไม่ค่อยพบ หรืออาจจะพบบ้างในกรณีบางต้น แต่โดยมวลรวมหรือโดยภาพรวมเนี่ย ลักษณะของใบก็จะเป็นเช่นนี้ ดังนั้นในส่วนของประเด็นที่ผมเอง อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเพื่อเชื่อมโยงกับสาระที่เราได้นำเสนอ บางครั้งอย่างในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องน้ำท่วมแสงแดดไม่มี แต่พอมาถึงสัปดาห์นี้ เราจะเริ่มพบเห็นว่าอากาศเริ่มปรับเปลี่ยน เริ่มมีแสงแดด เริ่มมีในส่วนของ ฝนทิ้งช่วง อากาศเริ่มโปร่ง เราชาวสวนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปพ่นในเรื่องของการพ่นปัจจัยบำรุง ทดแทนในช่วงที่ผ่านมา สิ่งที่จะเป็นภาษาใบที่จะแสดงออกก็คือ ความรุนแรงของระดับในสวนของแต่ละสวนจะไม่เท่ากัน ในบางสวนหลังจากที่เราเริ่มดำเนินการเนี่ย ใบเขาก็จะเริ่ม ร่วงเล็กน้อย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะมีสภาวะการแตกใบอ่อน ในสภาวะการแตกใบอ่อนตรงนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับ ชี้วัดเพื่ออะไร เป็นการชี้วัดเพื่อความอยู่รอดในเมื่อทุเรียนเขารู้ว่า เขาเสียหายมาเยอะพอสมควรจากสภาวะที่ผ่านมา เขาจะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ ในการสร้างใบรุ่นใหม่นั้น ก็จะต้องใช้พลังงานในใบเก่าที่มีอยู่ ดังนั้นเราก็จะพบอาการใบเก่า ใบรุ่นเก่าที่อยู่ภายในนะครับ จะแสดงอาการเหลืองร่วง อันนี้ให้เข้าใจว่าเป็นภาวะปกติ และเขาก็จะย้ายพลังงานไป นี่คือระดับปกติ คือใบแก่ภายใน สมมติถ้าเรามีใบสามรุ่นใบก็คือใบแก่ใบเก่า ใบรุ่นกลางและใบอ่อนกำลังแตก อาการใบรุ่นในสุดจะมีอาการเหลืองร่วง นั่นเป็นภาวะปกติ แต่ก็บอกให้รู้ว่าเราในฐานะที่เป็นชาวสวนเนี่ยเราต้องเติมพลังงานให้กับใบรุ่นกลางและใบรุ่นใหม่ อย่าให้เขาไปแย่งจากใบรุ่นเก่ามาก นี่คือภาวะปกตินะครับผมย้ำ แต่ถ้าในกรณีที่เราไปพบความรุนแรงมากขึ้นคือใบเก่าที่เป็นอยู่ภายในเหลืองร่วงและไม่ใช่แค่นั้นใบรุ่นกลาง ก็แสดงอาการเหลืองร่วงด้วย ตรงนี้แหละครับจะเป็นภาวะวิกฤตที่เป็นภาวะที่รุนแรง ซึ่งเรามักจะพบกับกรณีสวนที่มีน้ำท่วมขัง เกินสามวันเกินห้าวัน สามวันขึ้นไปบางทีห้าวันก็ตายเลยก็มีนะครับแต่ว่าให้เข้าใจว่า น้ำลดไปแล้วหลายวัน ใบเก่าในถ่ายส่วนที่หนึ่งใบกลางก็ร่วงเหลืองร่วงส่วนที่สอง ดังคงเหลือแค่สภาวะใบอ่อนดังนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นคำตอบที่บอกให้เรารู้ได้นะครับว่าพื้นฐาน พลังงานในใบของต้นทุเรียนใน ต้นนั้นเนี่ยเขามีไม่เพียงพอ และเขาใช้ไปหมดแล้วจากในช่วงสิบห้าวันหรือครึ่งเดือนที่ผ่านมา ประเด็นก็คือเราก็จะต้องมีหน้าที่ในการไปเติม พลังงานให้กับใบรุ่นใหม่ และไปชดเชยในใบรุ่นกลางให้เขาได้รับเพราะฉะนั้นผมจึงได้อธิบายไว้ว่าปัจจัยที่เรานำเสนออาจจะเป็นในเรื่องของสามลักษณะของปัจจัย ในกรณีทุเรียนที่แสดงอาการใบดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรกระตุ้น คำว่ากระตุ้นหรือดึง อย่างเช่นการใช้สารสกัดจากสาหร่ายฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid นะครับ เพราะจะเป็นการไปเร่งการแตกใบอ่อน ถามว่าอ้าวทำไมล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับคนเราเนี่ย เพิ่งหายจากอาการเจ็บป่วยจะให้ออกไปทำงาน นั่นคงไม่ใช่นะครับ ดังนั้น ในสาระเมื่อวานนี้เราก็แสดงให้เห็นว่ากรณีของการบังคับหรือการสนับสนุน ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าในกรณีสวนทุเรียนของเรา ในช่วงจากนี้ไปมีการแตกใบอ่อน แต่ไม่มีอาการถ่ายใบ นั่นหมายความว่าปัจจัยที่เราใช้เราใช้ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะปัจไปเชิงกระตุ้น ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงสารสกัดจากสาหร่าย ธาตุสังกะสีหรือฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid นี่คือกลุ่มกระตุ้นอย่างนี้เราสามารถนำมาใช้ได้กับในสภาพสวนทุเรียนที่มีคุณภาพใบเป็นปกติ เพื่อเพิ่มปริมาณใบเพิ่มความกว้างเพิ่มขนาดเป็นปัจจัยเชิงบำรุง แต่ถ้าในกรณีที่เราไปพบนะครับว่าทุเรียนของเรา ในส่วนของสวนเนี่ยพอหลังจากนี้ไปหรือณเวลานี้พอแตกใบอ่อนใบเก่า เป็นใบเก่าถ่ายใบเหลืองร่วง ใบกลาง ก็เหลืองร่วงเช่นเดียวกัน นั่นเป็นประเด็นที่บอกให้รู้เลยครับว่ายิ่งถ้าเราเอาปัจจัยเชิงกระตุ้น หรือไปเชิงชักนำ ยิ่งจะทำให้การแตกใบอ่อนมากขึ้น พลังงานจะไม่สมดุล คือใบอ่อนมากจำนวนใช้พลังงานมาก เมื่อไม่สมดุลใบก็จะเล็กใบจะแคละแกลนใบจะมีอาการเกิดความเสียหาย ดังนั้น ในกรณีเช่นนี้เนี่ยเราควรจะต้องปรับแผนมาเป็นการบำรุง และเติมพลังงาน ในการบำรุงก็คือประกอบด้วยปุ๋ยทางใบนะครับ ในส่วนของกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม พูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นปุ๋ยทางใบอาหารเสริม ในกรณีไม่มีแสงแดด เราอาจจะเพิ่มในส่วนของแมกนีเซียม อาจจะเพิ่มในส่วนของแมงกานีส อาจจะเพิ่มในส่วนของสังกะสี อันนี้คือธาตุอาหาร แต่ส่วนที่เราต้องเติมคือพลังงานครับ จะเป็นน้ำตาลทางด่วน จะเป็นสารในกลุ่มของ biostimulant จะเป็นในกลุ่มของ amino acid ตัวนี้ หรือจะเป็นอะโทนิก เราก็ต้องเติมเข้าไป เติมเข้าไปเพื่อที่จะให้ปัจจัยเหล่านี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นใบรุ่นกลางที่กำลังจะเสื่อมสภาพ หรือใบอ่อนรุ่นใหม่ที่กำลังแตก อันนี้เป็นประเด็นที่ ผม อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจเห็นภาพ เพราะอะไร เพราะเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่า ใบทุเรียนรุ่นกลางยังถ่ายใบ ก็แสดงว่าพลังงานในต้นเนี่ยไม่มีเหลือเลย ดังนั้นการใช้ปัจจัยสองกลุ่มคือกลุ่มหลักกับกลุ่มเสริมพลังงานเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มความถี่เป็นเจ็ดวัน ปกติเราจะสิบวันถึงสิบห้าวัน ช่วงนี้เราอาจจะต้องพ่นสองครั้ง อาจจะเป็นห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีโอกาส ผมก็ต้องย้ำว่าถ้ามีโอกาส เราเติมสองปัจจัยเหล่านี้เข้าไป พลังงานเหล่านี้จะไปทำหน้าที่ทันทีส่วนที่หนึ่ง และปุ๋ยทางใบกับอาหารเสริมก็จะทำงานต่อในส่วนที่สอง นี่เป็นประเด็นที่แยก การตัดสินใจในการเลือกใช้ ให้เห็นภาพ ส่วนในกรณีต่อมา พี่น้องเกษตรกรพอหลังจากที่น้ำลดอากาศเริ่มโล่งแสงแดดเริ่มมี ทุเรียนของเราใบเก่าแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ คือถ่ายหมด เหลือแต่ในส่วนของใบอ่อนณเวลานี้ นั่นคือหมายความว่าเป็นความรุนแรงในระดับสูง เราคงจะต้องใช้ในหลักการเช่นเดียวกัน คือมีกลุ่มทั้งปัจจัยหลักก็คือปุ๋ยทางใบอาหารเสริมนะครับ และกลุ่มที่สองคือกลุ่มพลังงานแต่ในความหมายของผมนั้นก็คือการปรับความถี่ ความถี่หมายถึงอะไรหมายถึงการพ่นให้ถี่ขึ้นในช่วงระยะแรก ในช่วงระยะ สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน ในช่วงของการพัฒนาใบอ่อน ให้เขาได้รับอย่างเพียงพอ หลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารอก็คือ ประสิทธิภาพการทำงานจากระบบรากก็จะได้นำพาเอาธาตุอาหารต่างๆนะครับจากดินเข้าสู่ระบบขึ้นไปสู่ใบ ใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ใบสามารถที่จะผลิตพลังงานเองได้ดังนั้นให้เข้าใจครับว่าในช่วงระยะนี้เนี่ยถ้ามีการพัฒนาใบมีการแตกใบอ่อนเราคงจะต้องเดินหน้าในการเติมพลังงานให้กับใบในลักษณะที่ถี่นิดนึงและเมื่อใบนั้นกางเต็มที่ได้แล้ว เราก็คงไปรอปัจจัยจากทางระบบรากขึ้นมาเสริม เมื่อใบ เขาเริ่มพัฒนาได้เป็นปกติเราก็จะลดความถี่ลง รอให้เขาพัฒนาไปตามระบบของเขาเพื่อที่จะให้ใบนั้น มีคุณภาพใบ กรณีของการเพิ่มให้ใบเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสามารถสังเคราะห์แสงได้มันมีธาตุอาหารหลายๆตัวครับอย่างเช่น ในส่วนของธาตุแมกนีเซียม ก็จะเป็นการเพิ่มการสร้างสีเขียวการธาตุสังกะสีก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของปฏิกิริยาของแสงการสร้างฮอร์โมนภายในออกซินภายในนะครับการให้ธาตุแมงกานีสก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของแสงเช่นเดียวกันดังนั้นธาตุอาหารเหล่านี้เนี่ยจึงจะเข้ามามีบทบาทในการเสริมเติม เข้าไปเพื่อที่จะให้ใบอ่อน ถ้าใบชุดนี้พัฒนาไปได้ครบหนึ่งเดือนนั่นหมายความว่าทุเรียนของเรา ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติถึงแม้ว่าจะมีปริมาณใบเหลือแค่เพียงชั้นเดียวแต่เราต้องเข้าใจต่อนะครับว่าการให้ปัจจัยทางดินเป็นปัจจัยหลักการเติมทางใบเป็นปัจจัยเสริมเชิงตกแต่งหลังจากนั้นไม่เกินสี่สิบห้าวันหลังจากที่ใบชุดนี้เขาแก่ เขาจะต่อใบอ่อนได้ทันที เพราะนี่คือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียนเมื่อเขารู้ว่าเขาจะต้องสร้างใบรุ่นใหม่เขาจะต้องดำรงชีวิตเขาจะต้องเจริญเติบโตต่อไปดังนั้นเขาจะแตกใบอ่อนได้เร็ว เมื่อถึงในรอบต่อไปในการแตกใบอ่อนปัจจัยเหล่านี้ ก็จะเป็นเหมือนกับระบบเดิมเพียงแต่ให้ดูจากอะไรดูจากพื้นฐานใบภาษาใบเป็นสิ่งที่จะตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ครับว่าท่านควรจะใช้ปัจจัยในระดับไหนชนิดของปัจจัยอย่างไร ถ้าในสภาพที่ต้นยังอ่อนแอต้นยังทรุดโทรมต้นยังไม่ปกติปัจจัยในเชิงกระตุ้นเราควรจะพัก เป็นปัจจัยบำรุงและก็ปัจจัยทางด่วน แต่ถ้าใบเป็นปกติ เราสามารถที่จะเติมได้ทั้งสามกลุ่มคือปัจจัยเชิงกระตุ้นปัจจัยเชิงบำรุงและปัจจัยเสริมดังที่ได้อธิบายมาในสาระในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ